พรุ่งนี้ก็ถึงวันไหว้พระจันทร์แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยที่ออฟฟิศก็มีกิจกรรมให้พนักงานได้มาลองทำขนมไหว้พระจันทร์กันค่ะ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปมาให้ชมกันค่ะว่าขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยทำไม่ได้ยากเหมือนที่คิดเลยค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์ที่เราทำวันนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆแป้งขนมโมจิค่ะ ไม่ต้องเข้าเตาอบเลย ก้อนกลมๆที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีขาวสีแดงเนี่ยก็คือเป็นแป้งที่อยู่เป็นเปลือกนอกของขนมค่ะ แล้วก็เขามีเตรียมไส้ให้เราไว้2ไส้ค่ะ นั่นก็คือไส้ลูกบัวแล้วก็ไส้ถั่วแดงนั่นเอง วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็เอาแป้งมาคลึง แล้วก็แผ่ให้กว้างพอประมาณค่ะ เพื่อที่จะได้ใส่ไส้ได้ จากนั้นนะคะก็หยิบไส้มาวางเลยค่ะ แล้วก็ปั้นให้กลมๆนะคะ ถ้าเกิดว่าปั้นกลมดีแล้วนะคะ เราก็จับตัวขนมไหว้พระจันทร์อันนี้เนี่ยไปใส่ในตัวแม่พิมพ์เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ กดตัวสแตมป์นี้ลงไปนะคะ หน้าตาที่ออกมาเราก็จะได้ตัวหน้าสวยๆของขนมไหว้พระจันทร์แล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ วิธีการทำขนมไหว้พระจันทร์ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็สุขสันต์วันไหว้พระจันทร์นะคะ จงชิวเจียควายเลอร์ค่ะ